ทำตุ้มตอนอย่างง่ายๆนะคะ ขุยมะพร้าวแช่น้ำ บีบพอหมาดๆ นำใส่ในถุงพลาสติก 4 คูณ 7 นิ้ว หรือขนาดเหมาะสมตามที่ต้องการ หนังยางรัดปากให้แน่น เตรียมไว้ก่อนที่จะไปตอนกิ่งไม้นะคะ ใช้มีดกรีดถุงตุ้มตอนตามแนวยาวนะคะ นำไปตอนกิ่งไปห่อที่กิ่งที่เราควั่นไว้แล้วค่ะ นำเคเบิลไทมามัดหัวมัดท้าย การตอนกิ่ง ก็จะเสร็จอย่างง่ายดาย อย่างนี้นะคะ ประมาณ 15 วันถึง 1 เดือน กิ่งตอนนี้ก็จะมีรากงอกออกมา พร้อมที่ให้เรานำไปปลูกลงถุงดำหรือปลูกลงดินได้แล้วค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
พาเพื่อนๆมาที่ต้นเยลลี่นะคะ ต้นเดิมค่ะ ปลูกเพียงต้นเดียวนะคะ เพื่อนๆ ปลูกต้นเดียวค่ะ เราตัดแต่งกิ่ง ตอนกิ่ง เรื่อยๆ พอกิ่งเขายาวขึ้นเราก็ตอนนะคะ เขาก็แตกพุ่มใหม่ขึ้นมา ปลูกต้นเดียวพอค่ะ เก็บกินไม่ทันค่ะ ของย่าๆปลูกต้นเดียว ก็เก็บไปใช้ ไปทานเอง ทำน้ำเยลลี่ทาน แล้วก็ตอนกิ่งแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ ได้เป็น10 10กิ่งเลยค่ะ ทำไปเรื่อยๆ ทำเท่าที่กำลังเรามีนะคะ เดี๋ยวไปตอนกิ่งกันเลยค่ะ เลือกดูกิ่งที่เหมาะสมนะคะ ใบไหนเกะกะ เราก็เด็ดออกไปค่ะ เด็ดออกไปวางไว้ เดี๋ยวใบนี้นะคะ ไม่ทิ้งค่ะ จะเอาไปทำน้ำเยลลี่นะคะ บริเวณตรงนี้เหมาะสมเลย เพราะว่าจะมีรากอากาศโผล่มาให้เราเห็นแล้วนะคะ ว่าตรงนี้ออกรากแน่นอนค่ะ เนี่ยมีรากเห็นชัดเจน ทีนี้เวลาคว้านกิ่งนะคะ ก็เอาไปใต้รากประมาณ1เซนติเมตรค่ะ เนี่ยใต้ราก1เซนนะคะ แล้วกิ่งที่คว้านคือรอยคว้านนะคะ ก็ประมาณ1เซนถึง1นิ้วค่ะ อยู่ที่การทำงานนะคะว่ายากหรือง่ายค่ะ เอามีดลงไปเฉือนตัด รอบๆนะคะ อย่าถูไปถูมานะคะ เวลา เราเฉือนกาบออกนะคะ เปลือกลำต้นนะคะ ไปด้านเดียว ด้านใดก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราถนัด กิ่งนี้ทำยากนิดนึงนะคะ เพราะต้องมุดเข้าไปใต้ต้นเยลลี่ค่ะ อาจจะไปแกะเปลือกด้านล่างออกนะคะ ต้องค่อยๆแกะ เพราะว่าเยลลี่เขามีกิ่งที่เล็ก หากเราแกะกินเนื้อไม้ อาจจะทำให้ไม่ติดรากก็ได้นะคะ พอเราคว้านเสร็จแล้วนะคะ รอบๆกิ่งเสร็จทั้งหมดแล้ว เอาน้ำยาเร่งราก เป็นตัวช่วยที่ดีเลยค่ะ เอาน้ำยาเร่งรากโดยใช้สำลี ชุบลงไปในน้ำยาเร่งรากนะคะ และไปป้ายรอบๆแผลที่ควั่นไว้แล้ว ด้านบนนะคะ ไม่ใช่ด้านล่างคือด้านบนที่เป็นกิ่ง ด้านล่างที่ส่วนที่จะติดกับลำต้นเราไม่ต้องไปป้ายนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ต่อมาคือตุ้มตอน cable tie และมีดค่ะ ใช้มีดกรีดถุงตุ้มตอน นำไปห่อหุ้มกิ่งที่เราควั่นไว้ ใช้ cable tie ผูกทั้งหัวทั้งท้ายนะคะ รัดให้แน่นพอสมควร พอสมควรคือหากลมพัดกิ่งไหวไปมา ไม่กระเทือนถึงรากที่จะออกมาใหม่ค่ะ เพราะถุงนี้ต้องประคับประคองกิ่งตรงนี้ไว้อย่างดีนะคะ เวลาลมพัดรากที่ออกใหม่จะได้ไม่กระทบกระเทือนค่ะ เสร็จเป็นหนึ่งกิ่งแล้วนะคะ รอ 15 วันถึง 1 เดือนนะคะ ให้รากเต็มๆต้องรอ 1 เดือนค่ะ เดี๋ยวย่าย่าจะทำกิ่งต่อๆไปนะคะ จะให้เพื่อนๆชมตอนเสร็จแล้วค่ะ การตอนกิ่งต้นเยลลี่เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ย่าย่าตอนได้กี่กิ่งนะ ลองนับคร่าวๆดูสิคะ นั่นตรงนั้น ตรงนี้ ตรงโน้น ใบบังอยู่ นับรวมๆแล้วนะคะ ทั้งหมดได้ 12 กิ่งค่ะ ยังมีอีกนะ ไหนอ๋อนี่ไง ด้านนี้มี1กิ่งนะคะ นี่อีก1กิ่งค่ะ รวมแล้ว 12 กิ่งนะคะ ตอนกิ่งเสร็จแล้วค่ะ พร้อมกับฝนที่ตกพรำๆนะคะ ช่วงนี้ฝนตก การตอนกิ่งก็จะเหมาะค่ะ เข้ากับบรรยากาศเลย ฝนตก อากาศไม่ร้อนนะคะ และรากก็จะออกเร็วด้วย 15 วันรากก็จะออกค่ะ ถ้าจะให้รากเยอะรอถึง1 เดือนนะคะ 1 เดือนผ่านไปก็มาตัดกิ่งตอนกันนะคะ กิ่งตอนนำไปใช้ได้แล้วค่ะ จะนำไปปลูกลงถุงดำลงกระถาง หรือปลูกลงดินก็ได้นะคะ แต่ถ้าหากต้องการให้ลำต้นเยลลี่แข็งแรง ก็ควรปลูกลงถุงดำหรือปลูกลงกระถาง เพื่ออนุบาลต้นให้แข็งแรงก่อนนะคะ วันนี้ย่าตัดมา2กิ่งก่อนค่ะ ใบเยลลี่อย่าทิ้งนะคะ ใบที่เราเด็ดออกเมื่อเราทำการตอนกิ่งเมื่อกี้ล้างทำความสะอาด เอาไปหั่นปั่น ทำเป็นคลอโรฟิลน้ำทานได้เพื่อเพิ่มความสดชื่นนะคะ และเป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะ หรือไม่อยากกินเป็นน้ำ อยากกินเป็นเนื้อ ก็เอาไปทำวุ้นเยลลี่เลยนะคะ คลอโรฟิลในใบเยลลี่จะลดการสร้างอนุมูลอิสระในร่างกายนะคะ ลดอันตรายที่เกิดจากสารอนุมูลอิสระ โดยเฉพาะโรคเรื้อรัง เราทานบ่อยๆ ทานเป็นประจำนะคะ โรคร้ายต่างๆ ก็จะไม่มากล้ำกลายเรา เป็นการป้องกันโรคอีกทางหนึ่งนะคะ ต้นพันธุ์ที่แบ่งปันเพื่อนๆ เป็นต้นพันธุ์ที่แข็งแรงแล้วนะคะ ปลูก ตอนกิ่ง แพ็คเองทุกขั้นตอนค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่สั่งต้นเยลลี่ของย่าย่าไปนะคะ ก็อย่าห่วงนะคะว่าได้ต้นที่อ่อนแอไป ต้นไม่แข็งแรงไม่ปล่อยเดินทางไกลนะคะ นี่คือต้นพันธุ์ที่เตรียมพร้อมจะเดินทางค่ะ น้องๆยังมีอีกจำนวนหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นแข็งแรงอย่างนี้ พอไปถึงเราสามารถเด็ดใบ มาทำน้ำเยลลี่ได้เลยค่ะ หรือตัดยอดออกเพื่อให้เขาแตกกิ่งใหม่ ก็จะเป็นพุ่มเร็วขึ้นนะคะ ที่ใบเป็นรูๆนั้นนะคะ ที่บ้านไม่ได้ใช้สารเคมีค่ะ อาจจะมีแมลงมากัดกินใบเขาบ้าง ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ เยลลี่เป็นไม้ชอบแดดค่ะ แดดประมาณครึ่งวันขึ้นไปจนถึงเต็มวันเลยนะคะ ปลูกไว้ไม่ถึงปีหรอกค่ะ ก็จะแตกกิ่ง แตกใบ จนเต็มต้นให้เราได้เก็บไปทานได้ทุกวันเลยค่ะ ซ้ำเรายังได้ประโยชน์จากคลอโรฟิลล์ ที่เป็นสารสีเขียวที่อยู่ในใบเยลลี่นะคะ ซึ่งมีคุณสมบัติที่ดีๆมากมายค่ะ เช่นช่วยระงับกลิ่นปาก กลิ่นตัว บรรเทาอาการท้องผูก ช่วยสมานแผล เมื่อเราศึกษาลึกๆก็จะรู้ว่าคลอโรฟิลล์สามารถล้างสารพิษในร่างกาย และต้านมะเร็งได้อีกด้วย ทำไมคนที่ทานคลอโรฟิลล์แล้วหน้าใสขึ้น เพราะสารพิษในร่างกายลดลง สารอนุมูลอิสระลดลง ก็น่าลองทานดูบ้างนะคะ ใบไม้มหัศจรรย์ คลอโรฟิลล์ลดอนุมูลอิสระในร่างกาย ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปมาจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย